สวัสดีครับผม แอ๊นท์ Emotion Town ครับ อยู่กันที่ Cin Guitars ครับ ผมอยู่กับกีตาร์ Cordoba นะฮะเป็นกีตาร์คลาสสิกครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นรุ่น C3M ครับผมเป็นรุ่น Solid Top ครับ เป็นไม้ซีด้า กับ Mahogany ครับ combination นี้เนี่ยสายกีตาร์คลาสสิกชอบอยู่แล้วล่ะได้ความพิเศษตรงที่เป็น fingerboard เป็น Pau Ferro นะครับ สุ้มเสียงนี่ก็ตัวนี้นะครับเหมาะกับคนที่อยากจะเริ่มเล่นกีตาร์คลาสสิกครับเมื่อก่อนผมนะมีปัญหามากเลยในการจะเริ่มซื้อกีตาร์ตัวแรกให้นักเรียน ซึ่งก็จะติดส่วนมากผู้ปกครองจะติดว่าเอ้ยไม่แน่ใจว่าลูกจะเล่นกีตาร์ ตัวแพงๆได้เลยไหม แต่ตัวนี้แน่ใจได้ครับว่าตัวนี้ถือว่าราคายิ้มได้ครับ มากับ Top Solid ขนาดนี้แล้วก็ได้ feeling ที่เป็น classical ขนาดแท้ การเริ่มต้นที่ดีเนี่ยถ้าได้ยินเสียงที่ดีมันทำให้เราเกิดจินตนาการและไปต่อได้เขาเรียกว่ารสนิยมที่ดีครับผม ตัวนี้เหมาะมากกับมือใหม่นะฮะด้วย สิ่งที่มากับเขาด้วยก็คือเป็น gig bag นะฮะคู่ตัวอย่างดีเลยทีเดียวครับผม สัมผัสที่ผมได้รับเวลาจับไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายมือขวาแต่ว่าวันนี้ใส่แขนยาวก็จะไม่ค่อยได้เอาเนื้อไปแนบอะไรแต่ว่ามันก็รู้สึกผ่านเสื้อผ้าเราได้คืออะไรป่ะความเป็นซาตินของเขาเนี่ยความเป็นซาตินนี่มันดีตรงที่ทำให้เสียงกีตาร์มันเดินทางได้ เร็วขึ้นนะฮะ แต่ก็อยู่ที่ความชอบด้วยแหละบางคนอาจจะไม่ชอบการที่มันจัดจ้านเกินไป แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าเสียงดีกว่าหรือเสียงไม่ดีกว่านะแปลว่าการเดินทางเสียงมันไปได้เร็วกว่าบางทีอาจจะฟังไม่ทันก็ได้ มือซ้ายเนี่ย ด้วยความเป็นคลาสสิกนะครับก็จะต้องเป็นคอที่ใหญ่หน่อย แต่ว่า มันมีความลื่นอ่ะมันไม่ต้องกลัวเลยเวลาเล่นแล้วแบบเหงื่อออก แล้วเป็นเหนียวมืออ่ะเพราะว่าเขาเป็นซาตินมาแต่คอทั้ง body ก็เป็นซาตินครับ ลองมาสัมผัสดูว่าชอบป่ะไอ้การที่ผมบอกคอใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่แบบจับไม่ได้นะมันใหญ่แบบมาตรฐานนะพูดใหญ่แล้วน่ากลัวนะเป็นคอมาตรฐานแบบคลาสสิกแล้วกันนะฮะเล่นสบายหายห่วงซุ้มเสียงนี่ถือว่า ถูกใจซุ้มเสียงที่ได้นะก็ได้เป็นในทางของกีตาร์คลาสสิกที่มันจะ ต้องขึ้นจมูกนิดๆนะด้วยความที่เป็นซีด้ากับมะฮอกกานีเนี่ย ผมจะลองเล่นคอร์ด A minor ให้ฟัง พวกโทนแบบเนี้ยที่เราจะได้ยินแล้วมันก็รู้สึกว่า มีทั้งความนุ่มแล้วก็มีความสว่างอยู่ในเวลากันแต่สว่างไม่ได้แหลมทิ่มนะเพราะว่า กีตาร์คลาสสิกมันจะได้ความเป็นนวลๆแบบนี้ครับ แล้วเวลาเล่นไวบราโต้มันเพราะดี เล่นชิลได้ ผมว่าลงตัวมาตรฐานแล้วก็ balance ดีมากครับผม